Influ ท่านหนึ่ง
Influ ท่านหนึ่ง
<laughs>
เป็นไง เป็นไงคำนี้ influ ท่านหนึ่ง
ก็ดีครับก็ได้ลองออกมาจาก comfort zone มาทำอะไรดูที่มันแปลกใหม่ก็สนุกดีครับแล้วก็ที่สำคัญก็มีเทรนเนอร์ที่ดีด้วย
อ่า เออหมายถึงใครนะคะเทรนเนอร์
อ๋อ
<laughs>
เข้าเรื่องเลย
ก็ที่เห็นกันอยู่ครับใช่เจ๊ครับเจ๊ข้างบ้านเจ๊ข้างบ้านเจ๊ข้างบ้านใช่ก็ต้องมา
เออเวลาลงคลิปกับเจ๊ข้างบ้านคนก็จะแบบดูค่อนข้างที่จะเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นล้านวิวเรารู้สึกไงบ้างคะ
ครับครับ ก็รู้สึก ปลื้มใจนะไม่ได้คิดว่าจะมาถึงล้านวิวก็คืออยากทำแบบให้มันสนุกสนุกอะไรกิจกรรมที่เราไปทำแล้วมัน enjoy เราก็อยากจะเก็บบันทึกเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็นล้านวิวขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องรู้สึกขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่มากดมาให้กำลังใจแล้วมาคอมเมนต์ที่แบบ มาคอมเมนต์บอกอยากแบบผลักดันเราเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
จริงๆย้อนกลับไปตอนเจ๊ข้างบ้านเขาชวนเราตัดสินใจนานไหมครับ
ก็ ตัดสินใจนานครับแต่ตัดคลิปมันนานกว่า
ตอนตัดสินใจพอเราจะกำลังจะก้าวเข้าสู่เป็นการอันนี้เราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็พยายามแบบ พูดพยายามพูดให้เก่งขึ้นพูดให้เยอะขึ้นเพราะว่า
อืม อืม
ก็ได้ซึมซับจากตรงนี้จากเจเขาเยอะเพราะเจเขาพูดแบบทั้งวันจริงๆไม่หยุดจริงๆแล้วก็
อ๋อเจ๊คือเจ๊พูดไม่หยุดหรือว่า เออ
ครับก็ ค่อยๆค่อยๆปรับมาอะไรเงี้ยครับ
จริงๆต้องมีวิธีปลดล็อกตัวเองไหมครับพี่สงกรานต์ต้องมี
สคริปต์นี่เจคิดให้หรือเปล่าคะ
ปลดล็อกเลยอะต้องใช้คำว่าปลดล็อกเลย
แบบว่าแบบบางทีอาจจะแบบดูมากพี่สงกรานต์เคร่งขรึมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่คิดว่าจะมีมุมนี้
เออหรือว่าก่อนหน้านี้
จริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึมขนาดนั้นจริงๆเป็นคนที่ถ้าเป็นเพื่อนๆกันที่สนิทกันเขาก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนที่มีความแอบกวนนิดๆอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ย อ่า
อ่า
อยู่แล้วใช่ครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ ไม่ค่อยเป็นคนที่กล้าแสดงออกอะไรแบบนี้เท่าไหร่ใช่อะไรเงี้ย
มีภาพนี้ อ๋อ
เออ
อ่ะจริงๆเราเป็นคนพูดคนเดียวได้ไหม
พูดคนเดียว
หมายถึงเออเพราะว่าจริงๆมันต้องมี
สมมติไม่มีเจ
present คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพูดแบบในคลิปอย่างเงี้ยมันได้เพราะมันค่อยๆตัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้า
เออ
<laughs> ไปออกรายการพูดเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องฝึกก่อน
อืม
ถ้าจะบอกว่าเจ๊ข้างบ้านเขาสามารถพุชให้พี่สงกรานต์แบบแสดงมุมนี้ออกมาได้อย่างนี้ได้ไหมคะเขาแบบว่าช่วยตรงนี้ได้
ใช่ ก็ด้วยครับก็ด้วยครับก็ช่วยกันทำอะไรแล้วมันเป็นกิจกรรมร่วมกันอย่างหนึ่งมันก็สนุกดีครับ
อย่าง
เออ
อย่างหลายคนถามว่าสคริปต์ที่พูดในคลิปอะไรเงี้ย
สคริปต์ เจ๊เป็นคนคิดให้แล้วเปล่าคะสคริปต์
ก็ไม่ครับก็คิดกันเองครับขำๆไปเรื่อยๆเพราะว่า
เออ
เขาคิดเอง
ทำเองเลยเหรอคะ
เราคิดเอง
<laughs> ไป
ตัดคลิป 3 วัน
ไว้
จริงๆจำวันแรกได้มาคลิปแรกที่มันออกมาเป็นรูปเป็นร่างมันใช้เวลาหรือกระบวนการหรือว่าที่ไปที่มามันยังไง
อืม
<laughs> มันขนาดนั้นเลย มันก็ คือก็ไปตอนนั้นคลิปแรกน่าจะเป็นแบบตอนไปตีกอล์ฟด้วยกัน
อืม
แล้วก็เลยอัดเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็มีคนมาแซวเยอะเหมือนกันบอกว่าเอ้ยอันนี้คุณท่องหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เวลามันจะออกมาเป็นสคริปต์มันต้องมีการเตรียมกันก่อนเนอะพี่สงกรานต์เราเตรียมกันยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้เตรียมครับก็ไอตัวคลิปมันสามารถพูดแล้วมันก็ตัดได้เลย
อ่า
ตรงไหนที่เราอยากใส่เข้าไปอยากเก็บไว้เราก็เก็บไว้ตรงไหนที่เราอยากจะตัดออกก็ตัดออกแล้วก็
อ่า อ่า
มันก็เหมือนมาปะติดปะต่อกันมากกว่า
ค่ะ
แสดงว่าไม่กี่เทคใช่ไหมพี่สงกรานต์เวลาพูด
ก็คลิปหนึ่งประมาณนาทีครึ่งเนี่ยใช้เวลาทำประมาณ3วัน
อุ้ย
ใช่
แสดงว่าเป็นการพูดไปเรื่อยค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน
พูดไปเรื่อย
ใช่ครับพูดไป
อ่า
คือเราจะมีข้อมูลอยู่แล้วเราก็พูดไป
เรื่อยๆ ก็มันก็ไม่ใช่ข้อมูลอะไรที่มันเป็น
กิจลักษณะอะไร
กิจลักษณะขนาดนั้นแต่มันก็เป็นแบบข้อมูลที่วันนั้นเราไปทำอะไรมามากกว่าแล้วเราไปเจออะไรมาบ้างแล้วอะไรที่มันเป็นเรื่องขำขันในระหว่างนั้นมาปะติดปะต่อกันมากกว่า
แต่อย่างคลิปวาเลนไทน์ที่ให้ดอกไม้แล้วก็ดูเหมือนเป็นความในใจหรือเปล่าคะว่าแบบ ชะตาชีวิตเราต้องเจอแบบนี้
หลังไมค์หลังไมค์
ค่ะณตอนนี้ถ้าขออนุญาตถามเรื่องแบบสถานะตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็นยังเป็นเจข้างบ้านอยู่ไหมคะ
หรือเป็นแฟนข้างบ้านหรือเป็นแฟน
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยพูดได้เลยไหมคะตื่นเต้นละ
เดี๋ยวเราพูดพรุ่งนี้ค่ะพี่เราพูดพรุ่งนี้
ก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
อ่า
ใช่
ก็ถือว่าอยู่ในช่วงศึกษาอะไรอย่างนี้กันอยู่
โอ้มันก็มันตอนนี้มันเลยช่วงนั้นไปแล้วมันเลยมาถึงช่วงทำอะไรธุรกิจทำอะไรด้วยกันแล้วใช่
ถ้างั้นพาดหัวเป็นแฟนเลยได้ไหมคะ
ต้องถามผู้จัดการ
ต้องรอ ผู้จัดการได้ไหมคะ
ขอเปิดพรุ่งนี้แล้ว
ขอเปิดพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมอ๋อ
แต่จริงๆตั้งแต่แบบได้รู้จักกันก็ได้แบบว่าได้ร่วมมือกันทำงานอะไรหลายอย่าง
มันปลดล็อกอะไรบ้างกับเจข้างบ้านคนนี้เพราะเราได้ทำอะไรเราได้เห็นภาพสงกรานต์ในสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อน
โอเคไหมได้ไหม
ได้
แล้วมันเนียนด้วยนะ
มันมีเสน่ห์
จริงๆเราไม่เคยคิดไหมว่า ไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำแบบนี้ได้ไม่น่าเชื่อว่าเราจะไปอย่างนี้ได้มีคลิปนะ
ขนาดพ่อผมยังไม่เชื่อ
ยังไงบ้างคุณปู่ไพบูลย์ว่าไงบ้างยังไง
พ่อยังบอกเฮ้ยใครทำให้
ไพบูลย์นักฉลอง
ใช่ใช่ก็สนุกดีก็คือเหมือนเขามาเปิดมิติใหม่ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้ซึมซับพลังงานตรงนี้จากเขาด้วยเพราะเขาเป็นคนทำแบบ active มากเหมือนพี่เมย์คือแบบทำงานคิดเรื่องงาน active ตลอดทั้งวันเลยใช่
อย่างล่าสุดควงคู่กันขายของไปได้20 กว่าล้านวันเดียว
20 ขายยังไงพี่สงกรานต์
อะไรนะครับ
ขายยังวิธีขายยังไงอะ
ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้แค่ชั่วโมงเดียวแต่จริงๆแล้วไอ้ที่เราทำมาเนี่ยมันเกือบปีแล้วมาเพื่อชั่วโมงนั้นชั่วโมงเดียว มันไม่ใช่เราเพิ่งทำแค่ชั่วโมงนั้น แต่ว่ามันก็ได้พลังของลูกค้าพลังของ partner ทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางพี่เมย์น้องซวง แล้วมาเราผนึกพลังกันในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วย product ที่เราตั้งใจทำมากๆ แล้วมันเป็น product ที่ดีจริงๆ ก็อาจจะเพราะตรงนั้นด้วยเลยทำให้เราสามารถทำยอดแบบนั้นได้ในวันนั้น
จริงๆเปลี่ยนเลยไหมคะจากแบบผู้บริหารที่แบบอยู่เบื้องหลังแต่แบบการต้องมาเป็นแบบคนไลฟ์สดขายเอง
แล้วบทพ่อค้าหนึ่งบทพ่อค้าท่านหนึ่ง
พ่อค้าท่านหนึ่ง
เออพอรับบทพ่อค้าท่านหนึ่งมันจะต้องเตรียมข้อมูลหรือจะต้องดึงให้คนมาดูตลอดเวลา
พูดจริงๆนะวันนั้นเตรียมข้อมูลมาเยอะมากแต่พอไปออกหน้าจอจริงๆพูดไม่ทัน เร็วมากคือเขาพูดแบบเขาขายของประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงเนี่ยคือเวลาเขาพูดเนี่ยผมก็พยายามหาช่อง dead air เขาเพื่อพูดแทรกแต่เขาไม่มีเลยคือเขาพูดได้แบบเหมือนแบบอัดเทปไป2 ชั่วโมงแบบ non-stop ใช่ครับ
พอทะลุเป้าขนาดนั้นมี รางวัลอะไรโบนัสให้ไหมคะ
ตอนนี้เหรอครับ
อ่า
โอ้ขอพักก่อนคือเพราะว่า
อ่ะ
<laughs> มันเพิ่งไม่กี่วันวันนี้เองคือแบบเราเตรียมงานมาหนักมากแล้ว
เออ
หลังจากการขายแล้วอะออนไลน์แล้วมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการจะส่งลูกให้ถึงลูกค้าทุกคนภายใน
อ่า
อืม
3 วันเนี่ยมันก็เป็น part ใหญ่ part หนึ่งที่คนอาจจะไม่ได้เห็นตรงเนี้ยเราก็เพิ่งไปจัดการมาเรียบร้อยแล้วเมื่อวานก็ส่งถึงมือกับทุกคนแล้วใช่ครับ
เออ อืมอืม
จริงๆมันใจฟูมากับปรากฏการณ์ไอ้ยอดสั่งจองยอดซื้อมันสูงมาก
อืมมันสูงมาก
อ๋อมันใจฟูมากจริงๆเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่เราออกมาจาก comfort zone ของเราเลยมันทำอะไรที่มันแบบ
อืม
มันขัดกับตัวเราในทุกๆเรื่องเลยนึกออกไหมครับแล้ว
อืม
เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ที่เราออกมาขนาดเนี้ยมันจะ มี impact อะไรอย่างงี้
อืม
อืม
กับในธุรกิจที่เรากำลังพยายามทำอยู่เนี่ยแล้วก็พอมันได้เห็นยอดแบบเนี้ยคือดีใจไม่ใช่เรื่องยอดครับแต่ดีใจที่โอเคที่เราทำมันประสบความสำเร็จอย่างนี้มากกว่าครับ
อืม
อืม
แล้วนอกจาก part พ่อค้าหลังบ้านพี่สงกรานต์แบบช่วยแนะนำอะไรน้องบ้างไหมเรื่องการวางแผนเรื่องกลยุทธ์เรื่องอะไร
ก็ช่วยกันครับก็มีอะไรก็ discuss กันแชร์กันมากกว่าเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันเป็นโลกของเด็กรุ่นใหม่ครับผมมันก็กึ่งๆและรุ่นเก่าแล้วมันก็มีอะไรก็
อืม
discuss กันวางแผนกันแล้วก็อาจจะเอาประสบการณ์ของการทำงานของที่ผ่านมามาจอยกันมาบวกกันมากกว่า
ภารกิจหลักเรายังเป็นพ่อค้าด้วยใช่ไหมคะในอนาคตที่เราจะต้องเจอ
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
เราจะเจอพ่อค้าสงกรานต์อีกไหมคะ
ก็ถ้า มีใครให้โอกาส
เออ
ก็ลองดูได้ครับลองดูได้
เออ
รับงานแล้ว
ลองดูได้ลองดูได้ครับลองดูได้
จริงๆทำธุรกิจกับน้องเราแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้าง
ก็แบ่งหน้าที่กันไงครับตอนนี้เหรอครับก็ ตอนนี้ก็ น่าจะช่วยกันทุกอย่างผมก็พยายามไกด์น้องในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการวางแผนหลังบ้านทำอะไรนี้มากกว่าส่วนน้องก็จะไกด์ผมในเรื่อง ออนไลน์เรื่องอะไรอย่างนี้เพราะเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบเต็มตัวเขาก็จะมีประสบการณ์ตรงนี้เขาก็จะมีเทคนิคของเขาตรงนี้เราก็จะแชร์กันมากกว่า
เป็นคอนดักเตอร์
ค่ะ
เออเอออ่ะจริงๆพอทำงานกับแฟนนี่มันไม่มีทะเลาะกันเหรอครับ
เออ
น้อยครับน้อย
คุณไม่ปฏิเสธด้วยนะคะ
ก็มัน
คุณไม่ปฏิเสธของแฟนเลยนะคะ
ไปต่อค่ะไปต่อ
อ่ะคำถามใหม่
น้อยค่ะน้อยน้อย
เออ
ทำงานกับแฟนมันยังไงบ้างมันมีทะเลาะกันไหมครับหรือ
เออ เอ
ก็
น้อย
ว่า
อ
น้อยน้อย
มีบ้างมีบ้างแต่ว่าเขา
อ๋อ
ค่ะ
เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความ compromise สูงเป็นคนใจเย็นมากคือบางทีทะเลาะกันพอผมขึ้นปุ๊บแล้วเขานิ่งอ่ะเราก็ไม่รู้จะไปทะเลาะอะไรเขา
อืม
อ่ะทำไมเรายอมตั้งแต่เรายังไม่เริ่มเลยเหรอ
ว่า มัน ก็ดีแล้วดีแล้ว
จริงๆจริงๆมันพอมันเป็นใน
เออ
part ธุรกิจมันต้องคุยกันจริงจังมากแค่ไหนหรือว่ายังไง
ก็จริงจังครับเพราะว่าเราทำมันเป็นธุรกิจที่ เราทำเป็นจริงจังนะเรามี partner ที่เขาแบบ successful ในทางด้านนี้คือก็จะบอกน้องเสมออย่างที่เมย์บอกถ้าเราเข้ามาทำเนี่ยเราจะไม่มาหารเขานะเราต้องมาแล้วเราต้อง มาคูณให้เขาเราต้องมาตั้งใจทำด้วยมาทำเล่นๆแบบ สนุกสนุกเป็นงานอดิเรกไม่ได้นะคืออันนี้คืองานจริงจังแล้วเราก็จะคุยกันตลอดพยายามทำให้มันดีที่สุดใน part ของเรา
อืมมีวางแผนอนาคตบ้างไหมคะ
กับไหน
อนาคตแบบเดี๋ยวจะกินอะไรมื้อต่อไป
ตอนนี้ ตอนนี้
<laughs> หรือยาวกว่านั้นก็ได้ค่ะพี่สงกรานต์
ตอนนี้ก็ถ้าเรื่องของอนาคตตอนนี้ก็โฟกัสไปที่ตัว product โซชาเนี่ยชารสบัวพี่
เอออีกแล้วบอ
ยังไงต่อยังไงต่อ
เพราะตอนนี้เราเพิ่ง launch ออกไปเมื่อวันที่15 ก็ผลตอบรับดีมากคือตอนนี้ก็หมดแล้วตอนนี้กำลังผลิตล็อตใหม่อยู่ก็ตอนนี้กำลังโฟกัสกับตัวนี้เป็นหลักมากกว่าเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราตั้งใจกันมาเต็มที่แล้วตัวนี้คือเป็นตัวที่เราต้องการจะ
อืม ค่ะ อืม
push มันให้ไปถึงระดับ global ให้ได้แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวกาแฟที่กำลังจะออกใหม่กับพี่เมย์นะครับก็เราจะเริ่ม
อืม
launch มาอีก2เดือนตอนนี้โฟกัสทั้งหมดของพวกเรา2คนก็อยู่ตรงนี้ครับ
อืม อ่าส่วนอนาคตในอีก 2-3 ปีข้างหน้านี่เป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ ติดตามได้ที่
อะไรนะครับ 2-3 ปีข้างหน้า
ค่ะ
ก็จะทำให้ดีที่สุด
อ่า
ทำให้ดีที่สุด ครับ
หมายถึง
ประมาณนี้นะพี่เนาะ
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ